คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเจ๊ตุ่ม ร้านอาหารตามสั่งที่เขาล่ำลือกันว่าทำอาหารได้เร็วที่สุดในประเทศไทย เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันครับว่าทำได้เร็วจริงหรือเปล่า เอาอะไร ข้าวกะเพราหมูสับเผ็ดเผ็ดห้ากล่อง ข้าวผัดพริกแกงไก่ห้ากล่อง แล้วก็ต้มยำรวมมิตรถุงใหญ่ถุงหนึ่งครับเจ๊ สบายมากปั๊บ แก๊สหมด งานเข้าแล้วครับคุณผู้ชม เฮียแก๊สสิบห้าโลถังหนึ่งร้านเจ๊ตุ่ม ไล่เดี๋ยวโอรีบส่งให้นะ เยงๆนะ เยงๆนะ เอาไปเลยได้ไหม ซีซัวตานะ สั่งปุ๊บจะเอาป้าป่ามันไม่มีหรอก
มีสิครับ สั่งแก๊สส่งไวต้อง Direct Gas
อะไรนะ
สั่งแก๊สส่งไวต้อง Direct Gas
เอาละครับคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าจะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเจ๊แล้วครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด แปด แก๊สมาส่งแล้วครับ
ส่งไวจริงด้วย ทำไมส่งไวนักล่ะคะรูปหล่อ
ก็ที่ Direct Gas เรามีบริการ Delivery Gas ไม่ว่าจะถังใหญ่ถังเล็กก็ส่งตรงถึงคุณลูกค้าได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุด ส่งไวภายใน สามสิบ นาที จากศูนย์ส่งแก๊สคุณภาพใกล้บ้านคุณเลยครับ
สั่งไงอะขอเบอร์หน่อย
โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด แปด หรือสั่งผ่าน ไลน์ at Direct Gas ก็แชทสั่งได้นะครับ
เลิศมากเลยครับคุณผู้ชม สั่งผ่านไลน์ก็ได้ด้วย เป็นไงครับคุณผู้ชม เจ๊ตุ่มทำอาหารได้เร็วสมคำล่ำลือจริง ๆ ด้วย แต่เคล็ดลับที่ทำให้เจ๊ตุ่มทำอาหารได้เร็วขนาดนี้ต้องนี่เลย Direct Gas เลยจ้า อย่าลืมนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อน สวัสดีจ้า เดอก็แค่โฆษณาไหนลองดิ แก๊สสิบห้าโลถังหนึ่งค่ะ
แก๊สมาส่งแล้วครับ สั่งแก๊สส่งไวต้อง Direct Gas